สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับคลิป showcase ของตัวละครของ Ragna เนาะซึ่งวิธีการหา Ragna ก็คือใช้ดวงนะครับ เพราะว่า Ragna อยู่ในตู้แคปซูลนะครับ นี่เลยตรงนี้เลยเราเดินมาตรงอีเวนต์นะครับแล้วเราก็เดินเข้าซ้ายมา นี่เลย นี่เลย Ragna จะอยู่ในแคปซูลนะครับ โอกาสอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ดวงนิดนึงครับเพราะว่าผมเปิดมาก็หลายแคปซูลอยู่หลังจากได้ตัวละคร Ragna มาผมก็มาเปิดเพื่อเอาของข้างในแคปซูลนี่แหละแต่ว่า Ragna ก็ไม่โผล่มานะมาตัวเดียวเหมือนกันนะเหมือนอยากให้เราเล่นแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาดูในส่วนของ cosmetic ของ Ragna ก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่เลย นี่เลย ไม่เคยดูเหมือนกันแฮะว่าจากเรื่องไหนนะครับแต่ว่า Ragna นี่ cosmetic เวอร์วังอลังการจัดเลยอะแล้วก็ที่ยิบหายเลยตัวละครมันไม่ไม่เดินไม่วิ่งด้วย มันลอยครับ ไม่เดินไม่วิ่ง แกลอยเลยแหละอืมบวกกับหน้าหล่อๆเข้าไปนี่แบบสุดเท่สุดมันเลยโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการหาตัวละคร Ragna เนาะถ้าเกิดว่าอยากได้วิธีที่ง่ายกว่านี้ใช่ไหมโดยที่ไม่ต้องลองหา Ragna เนาะคุณไปหาคนใครก็ได้สักคนหนึ่งให้เขาแบกนะครับแล้วก็คุณทำนี่มาเลย ดี โฟร์ ซี นะ Funny Valentine คุณเอา Funny Valentine เปล่าๆเลยนะไม่ต้องมี trait ไม่ต้องมีอะไรก็ได้ครับมาในลงในเรือมาลงในส่วนของ Tower Adventure นะครับ หรือว่าหอร้อยชั้นนั่นครับนี่เลย ลงไปเลยครับ นี่เลยนี่เลยนี่เลย ลงไปเลยครับ ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยเนาะแล้วคุณก็จะได้นี่มาครับมันเรียกว่ามันชื่อว่าอะไรเดี๋ยวผมผมขี้เกียจเปิดอ่านไม่เป็นไร นะครับแล้วคุณก็เอามาแลกแคปซูลในนี้ครับอันนี้ก็คือวิธีที่จะรัด Ragna โดยที่ไม่ต้องหาเข้าไปเล่นข้างในนะครับแล้วก็เป็นค่าคิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่คุ้มกว่าแต่ว่ามันก็ต้องใช้ตัวละครประมาณนึงเลยอะเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคนแบกในส่วนของเรโจโจ้นี่ครับก็เราก็จะไม่มี ดี โฟร์ ซี ใช้ถึงแม้ว่าเราจะได้ในส่วนของของทำมาแล้วอะแต่คุณอย่าลืมนะว่ามีไอเหรียญอีกสี่ร้อยนะครับมีมี trait reroll อีกร้อยหนึ่งเนาะแล้วมีเพชรอีกแสนห้ามีตังอีกสองแสนห้าถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่ก็ยากพอสมควรแหละกับการหา Ragna อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่า ไม่ติดใจหรือไม่ติดขัดอะไรก็ทำตัวอื่นก่อนก็ได้ นะครับตามชอบเลยหรือว่าจะใช้เซตซัมเมอร์ที่ผมแนะนำในส่วนของลูปทูโปไปก็ได้ลง Ragna มันก็จบได้เหมือนกันนะจบไม่ต่างจากคนอื่นมากนะเพราะว่าอะไรก็ตามแต่ Ragna มันตายก่อนที่จะจบเขาเรียกว่าอะไรจบด่านอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปในหลายๆครั้งนะครับในส่วนของ ag ครับถึงมันจะมีบอสโผล่ออกมาจาก wave ก็จริงแต่ว่าเกมของ ag ครับมันจะไม่เป็นหมายถึงว่ามันจะไม่ออกมา wave สุดท้ายครับตัวละครของบอสอะบอสของแต่ละด่านอะมันส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่มันจะไม่ออกมา wave สุดท้ายครับมันจะออกมาช่วงกลางๆครับเช่นด่านนี้มีห้าสิบ wave ใช่ปะบอสมันจะออกมาช่วงสามสิบ สี่สิบอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็จะตีบอสตายก่อนครับหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเยอะในการฆ่าบอสอะไรเงี้ยหรือว่ามันก็ require ประมาณนึงแหละแต่ว่าแบบมันไม่จำเป็นมันมันจบเท่าๆกันเออมันจบเท่าๆกัน ผมจะพูดอะไรของผมว่าเบอร์แล้วเนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่า ดูว่า Ragna นะครับ มีอะไรดีในฐานะของ Guardian นะครับ ไปกัน cosmetic แกนี้จะแบบบังไปไหนนี้ โอเคเราวางแนวๆนี้แล้วกันเพราะว่า Attack Range ของ Ragna ค่อนข้างสูงครับ วางไปหนึ่งตัว แล้วเดี๋ยวผมจะวาง standby อีกหนึ่งตัวไว้ข้างหลังนะครับเผื่อมอนหลุดเนาะจะได้ไม่แพ้ แล้วเอาไปด้วย ห้ามแอบห้ามแอบดูนะห้ามแอบดูนะเว้ยห้ามแอบดูนะเว้ยห้ามแอบดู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 โอเค ตัวที่หลุดไปผมจะให้ตัวข้างหลัง Ragna ให้ Ragna ข้างหลังเป็นตัวจัดการนะครับ แต่ว่าเราจะมารีวิวตัวข้างหน้ากันนี่เลยหาองศาหน่อยอ่ะนี่นี่การโจมตีปกติของ Ragna ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับในขั้นที่สูงเนาะนี่เลย นี่เห็นว่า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 แข่งโป๊กแข่งโป๊กตีเป้งนี่เลยแล้วก็แข่งศัตรูด้วย stun ศัตรูด้วยนะครับเออเดี๋ยวเราค่อยอ่าน passive กันอีกทีนึงเนาะนี่เลย ประมาณนี้เลยอัพขั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะอัพกันจนเต็มก่อนแล้วกันขั้นต่อไปอยู่ที่หกพันไปไปขั้นที่สามเราจะเปลี่ยนเป็น Silver Frozen เนาะเพราะว่าขั้นแรกมันเป็นกลวยเนาะเป็นตีเป็นทรงกลวยยาวๆครับเป็น เอ โอ อี ด้วยเหมือนกันนะเรามาดูขั้นที่สามกันครับ Silver Frozen มันจะเป็นยังไงเนาะไปฮึบเป็นเหมือนเดิมครับ แต่ว่าระยะไกลขึ้นเนาะแต่ว่าน่าจะเป็นในส่วนของ passive ที่เพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างนี้เอาเกตต่อไปเอาเกตต่อไปไปไปเรื่อยๆครับเต็มแล้วก็คือว่าอะไรน่าจะไม่เปลี่ยนการโจมตีนะครับ เป็นแบบอื่นเนาะก็จะเป็นโจมตีทรงกลวย ไม่มั่นใจว่าเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นแล้วแต่ดูเหมือนว่าเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่อัปเกรดเลยนะ ผมสังเกตมาหลายรอบแล้ว อาจจะไม่ใช่แค่ Ragna ตัวเดียวนะ อาจจะหมายถึงแบบตัวอื่นด้วยอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าแบบ skill จะไม่ได้เปลี่ยนไปมาก แต่ว่าแบบเขาเรียกว่าทุกครั้งที่อัปเกรดขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถึงแม้จะไม่เปลี่ยนรูปแบบการโจมตี แต่ว่าเอฟเฟกต์มันก็จะเพิ่มขึ้นนะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ อาจจะคิดไปเองก็ได้ใช่ไหมครับ นี่เลยสเปคในส่วนของ Ragna เพิ่มอีกนิดนึง ดูดิ ยกมือขึ้นมาเป็นใบมีดหรอ ไม่เคยดูเหมือนครับในของเรื่องนี้เนาะ แต่ว่าเนี่ยแหละอย่างนี้เลย แกตีอย่างนี้เลยแหละซัดเข้าไป ซูม อีกที เออ อย่างนี้เลยครับ โอเคครับ พูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วนะฮะ เรามาดูในส่วนของ passive ของ Ragna กันนะครับ ว่าเขาทำอะไรได้เนาะ passive แรกนะครับ Reaper Awakening นะครับ เมื่อ Power Meter ของ Ragna นะครับ พุ่งสูงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ามากกว่านะครับ Range ของ Ragna จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถาวร แต่ว่าก็ไม่ได้บวกเพิ่มแล้วนะครับจาก passive แล้วก็คือเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถาวรนะครับ ตลอดทั้งแมตช์เนาะ แล้วก็ Ragna จะทำ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับตัวศัตรูที่เป็นประเภทบอสด้วยนะครับ นี่นี่นี่เห็นปะเนี่ย stack เนี่ยเก้าหกเก้าเก้าแล้วครับปึ๊บพอถึงขั้นร้อยแล้วเรามาดูนี่เลยระยะของ Ragna ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างที่เห็นเลย เพิ่มขึ้นแบบเวอร์วังอลังการมากๆนะครับ นี่เลย เต็มร้อยก็จะอยู่ร้อยตลอดไปนะครับ อืมส่วนต่อไปนะครับ Silver Domination นะครับ ทุกๆครั้งที่ Ragna โจมตีนะครับ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะ stun ศัตรูเป็นเวลาหนึ่งวิ ก็คือแบบ ตีหนึ่งครั้ง stun หนึ่งวินั่นแหละ นี่เลยเห็นปะ ตีหนึ่งครั้ง stun หนึ่งวินะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่า power ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรหลอด limit ของ limiter ของแรงหน้ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ stun duration อะหมายความว่า stun ระยะเวลา stun นั่นแหละเออก็จะอยู่ที่ประมาณสามวิไม่ใช่ประมาณสามวิสามวิเลย แล้วก็ทุกๆครั้งที่แร็กนาแปะสถานะ frozen ใส่ศัตรูครับ ก็คือ stun ศัตรูนั่นแหละก็จะเพิ่มขึ้น damage ของตัวแร็กนาจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถาวรเลย ยิ่งแร็กนาตีแร็กนาก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยิ่งยืนระยะยาวนานมากเท่าไหร่แร็กนาก็จะ overpower มากเท่านั้นนะครับ passive ต่อไปน่าจะเป็น passive ชูโรงในส่วนของแร็กนาลุยนั่นคือ passive ตัดเลือดมอนครับ Anti Regeneration Seal นะครับ หลังจากการอัปเกรดครั้งที่ สี่ ตัวแรกน่าจะแปะ debuff ใส่ศัตรูนั่นก็คือ Anti Heal นั่นแหละครับ เป็นเวลา สิบ วิเนาะแล้วขอวงเล็บให้เผื่อคนไม่เข้าใจด้วยครับ ก็คือนั่นแหละ ก็อย่างที่บอกไปว่าห้าม heal นั่นแหละ เอาไว้สู้กับบอสที่แบบมี heal อะไรอย่างนี้ ก็คือแรงหน้าก็จะเป็นตัวตัดเลือดชั้นดี ดี พี เอส ก็ได้ ตัดเลือดก็ดี sustain ก็ได้ครับ ดูดิ มีทุกอย่างครบเครื่องเลย น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่แบบ best in slot นะสำหรับแรงหน้าเนาะ เพราะว่าแบบเนี่ยก็คือตีบอสแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือเวอร์แล้ว แล้วก็มี stun อีก สามวิถ้าเกิดไอ้ไอ้นี่มันเต็มใช่ปะแค่เนี้ยเวอร์แล้ว แล้วก็มีอีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆครั้งที่ตีแล้วตัน stun ศัตรูครับ หมายความว่าตี สิบ ครั้ง damage ก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์อะ infinite ด้วยเวลา stack อะไรเงี้ย ก็คือแบบน่าจะเป็น best in slot อีกตัวหนึ่งเลยสำหรับแรงหน้าอะไรเงี้ยครับ มาดู passive ต่อไปนะครับ Silver Surge นะครับ ตามนี้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสูงสุดก็เนี่ยแหละครับ ก็อิงกับ passive นี่แหละ Reaper Awakening นั่นแหละ มันสูงสุดก็ประมาณระยะก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ครับผม ต่อไปในส่วนของ skill กด Full Silver Sense นะครับ cooldown หนึ่งร้อยเก้าสิบวินะครับทำ damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งเดียวนะ ต่อศัตรูทุกตัวบน map นะครับ แล้วก็ stun พวกมันเป็นเวลา สามสิบ วิด้วย มาผมกดให้ดูเลยแล้วกัน นี่เลย เออ เอาดิ เออ เอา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 เออ ตุ้ม อื้อหือลิขสิทธิ์มาแน่นอนจ้าอือหือโอ้โห อืม อลังการจัดแต่บอสไม่ตายครับผม monster เลือดยี่สิบสองล้านเอาแลกหน้าลงครับ <laughs> มอนยี่สิบสองล้านเอาแลกหน้าลงครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับแลกหน้าเรามีสองตัวนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่ามีสองตัวได้ไงก็จากประดับที่มันศูนย์จุดหนึ่งอะเนาะเออผมลืมบอกไปว่าในส่วนของ showcase ผมไม่ได้ใส่ประดับนะครับในบางตัวบางตัวผมก็ใส่ประดับเนาะถ้าเกิดว่าเห็นว่าเฮ้ยพี่เป็น buff เอ็กโซเดียทำไมวางได้สองตัว เพราะว่าตัวละครตัวนั้นนะครับมี artifact ที่มี buff ศูนย์จุดหนึ่งอะไรเงี้ย เวลาผมมา showcase ผมลืมโชว์ไว้นั่นไง ผมลืมโชว์ในส่วนของ artifact ที่ใส่เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนโฟกัสกับตัวละครอะไรเงี้ยเพราะว่า artifact ที่ใส่มันเอาไว้ที่หลังได้ไงครับว่าแบบมันใส่นู่นใส่นี่ได้อะไรเงี้ยมันแบบมันบิดได้ครับว่าแบบชอบ artifact ไหนใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นอะไรเงี้ยครับ artifact มันตอนนี้ทางเลือก artifact มันยังไม่เยอะแล้วก็บางตัวมี artifact เฉพาะทางของตัวละครตัวนั้นเยอะๆเลยเยอะๆนะครับก็เลยแบบไม่ได้จะเจาะดูเรื่อง artifact เท่าไหร่แบบใส่ไปได้ตามมีตามเกิดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับนี่เลยถ้าเกิดว่ามี Ragna สองตัวก็จะประมาณนี้แหละครับภาพภาพก็จะประมาณเนี้ย ชึบหลุดจาก Ragna ตัวนี้ไปเจอ Ragna ตัวนี้ก็ stun กันไปดิ stun กันไปยาวๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ย ไหนไหนลองดูดิไหนลองดูดินิดนึงนิดนึงครับก่อนจะจากกันขออนุญาตลองลองเล่น Ragna นิดนึง อันนี้นี่คือนี่คือระยะที่หลุดนะเอาผมวางปุ๊บเอาเกียร์จนเต็มปุ๊บ แกก็ยืนไปดิ แกก็ยืนไปดิเนี่ย อันไหนแกก็ยืนไปดิแกไม่ต้องเดินไปไหนแล้ว ก็โดนในตัวละสามวิอ่ะถ้าเกิดว่าแบบทุกคนอยากได้แบบ perfect เขาเรียกว่าอะไรอะ perfect ของ Ragna เลยนะก็วางตัวหนึ่งใช่ไหมครับอย่างนี้แล้วก็วางอีกตัวหนึ่งไกลๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ไอ้เนี่ยมันเต็มอ่ะเดี๋ยวมันก็จะแบบ พอๆกันเลยนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปครับว่า คอนเทนต์ณปัจจุบันของ ag ยังไม่มีคอนเทนต์รายชั่วโมงหรือว่าคอนเทนต์ที่มันเล่นจนกินเวลาแบบเวอร์วังอลังการมากมายอะไรเงี้ยครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง วาง Ragna แยกๆกันอย่างนี้เพื่อ stun ศัตรูให้มันแบบยืนอยู่กับที่แล้วเราก็ใช้ ดี พี เอส ตัวอื่นตีอะไรเงี้ยยังไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่ามีสองตัววางด้วยกันนะครับช่วยกันทำ damage แล้วก็เคลียร์มอนไปเลยอะไรเงี้ยครับก็จบไวกว่าอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Ragna showcase ตัวละคร Guardian อันนี้น่าจะเป็นแทบทั้งหมดที่ผมมีนะครับในส่วนของหวังลิงยังไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้หวังลิงแล้วอาจจะมารีวิวให้ดูหรืออาจจะปัดหวังลิงทิ้งไปเลย เพราะว่าผมก็ไม่น่าจะไปนั่งหามันหรอกครับเพราะว่าไอ้ rate drop มันยากเกินที่จะเข้าใจหมายถึงว่าโอเคมันเป็นตัวละครจาก summer ใช่ป่ะล่ะมันหาได้ง่ายๆแค่คุณไปสุ่มให้มันออกมาอะไรเงี้ยคุณก็ เอ เอฟ เค อันนี้ไปดิ ใช่ป่ะ คุณ เอ เอฟ เค อันนี้ไปดิแล้วก็คุณค่อยแบบไปสุ่มหาหวังลิงที่หลังอะไรเงี้ยออกไม่ออกก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับมันเป็นตัวละครประมาณนั้นเก่งไม่เก่งผมไม่รู้เพราะว่าผมยังไม่มีตัวถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดว่ามีตัวแล้วเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูนะครับ ขออนุญาตชิงเลยแล้วกัน